สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ วีระไม่ทน จี้ผบ.ตร.อย่าดองเรื่อง รีบส่งหนังสือขอตัวปารีณาดำเนินคดีรุกป่านายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ คดีบุกรุกป่ากว่า 700 ไร่ ระบุว่ามันดองเรื่องกันอีกแล้ว เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2564 ตำรวจบก.ปทศ.ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ทำหนังสือถึงประธานชวน หลีกภัย เพื่อขอตัวปารีณา ไกรคุปต์ไปยื่นฟ้องต่ออัยการจังหวัดราชบุรี แต่จนถึงขณะนี้สิ้นเดือนมกราคม ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังดองเรื่องไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็อึดอัดใจที่ถูกนายวีระ สมความคิดติดตามสอบถามความคืบหน้าของการดำเนินคดีอยู่ตลอดเวลา จึงระเบิดอารมณ์ออกมาว่าผมก็อยากเอาตัวเธอไปยื่นฟ้องต่ออัยการให้เสร็จสิ้นเสียที ตำรวจปทศ.ไม่มีใครอยากอุ้มคดีนี้ไว้ เพราะคดีนี้มีแต่สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับพวกเขาอย่างมาก ไหนจะต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา และยังต้องถูกนายวีระติดตามสอบถามความคืบหน้าของคดีอยู่ตลอดเวลา ตำรวจบางรายถึงกับพูดว่า เพราะเธอคนเดียวกูจะบ้าตายอยู่แล้วดังนั้นเพื่อไม่ให้ลูกน้องต้องพากันบ้าตายไปเสียก่อน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องรีบดำเนินการส่งเรื่องถึงประธานชวน หลีกภัย เพื่อให้ส่งตัวเธอคนนั้นมาให้ตำรวจนำตัวส่งฟ้องต่ออัยการจังหวัดราชบุรีโดยเร็วต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ